โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ ผม ตอนนี้ผมเต้แค่นี้กันเช่นเคยนะครับ ก็ที่เห็นตรงหน้านี้ก็เป็นถนนเยาวราชนะครับผม นี่ก็เป็นเวลา เที่ยงจะบ่ายแล้วนะครับผม ซึ่งคนน้อยมาก น้อยแบบนี่ หลงโทย แต่ก่อนร้านเนี้ยคนจะต่อคิวเยอะมากคือไม่มีเลยครับ คือพอดีผมมาดูงานแถวเยาวราชนะครับผม ก็ได้โอกาส ถ่ายเดินเล่นไปในตัวเลยนะครับผม เราไปดูว่าเยาวราชนี่เป็นยังไงบ้างแล้วเนาะ ตกใจหมด ซึ่ง เยาวราชเนี่ยคือตรงหน้าที่จอดที่หน้าโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะครับผมก็จะมีรถทัวร์อะไรลงเต็มเลยเนาะ แต่เดี๋ยวนี้คือแบบไม่มีเลย แบบไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรมาเลยนะครับผม คือเยาวราชก็เลยเงียบเงียบมาก จริงๆมันเงียบมาเป็นเดือนแล้วนะเดือนเลยอะเดือนหนึ่งเดือนกว่าเลยครับ พอนักท่องเที่ยวจีนหายไปเนี่ยคือ โอ้โห ประชากรคนน้อยมากเลยครับ นี่เป็นเวลาประมาณนี่บ่ายโมงแล้วนะ ซึ่งเงียบมาก เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยนะครับจะไปดูตรง ร้านของกินเนอกจะเป็นยังไงมั่ง ผมจะถ่ายแบบ ม้วนเดียวจบเลยนะครับผมไม่มีตัดต่อเลยนะ ได้ดูบรรยากาศรอบข้างไปด้วย รถลาก็แบบ โอ้ ไปไหนมาไหนสะดวกมากครับช่วงนี้รถโล่ง แต่เดี๋ยวจะเดินไปแถวร้านทองนะเมื่อวานผมขับรถผ่านแต่ร้านทองคน ต่อแถวออกมายาวเลย ไม่รู้ทำไมนะเดี๋ยวจะลองไปดูนะ เจอพี่ตำรวจ ร้านทองก็เงียบมากนะครับ ต้องไปตรงนู้นอะ ว่าอะไร ร้านอะไรผมจำชื่อไม่ได้เฮงเซ็งนะฮะ แต่ผมชอบ ประเทศไทยอย่างเนาะ ก็ประเทศผมแหละผมชอบตรงที่ เวลาไปโรงพยาบาลไปอะไรอ่ะจะชอบมีแอลกอฮอล์มาทุกที่เลยนะ สบายมาก ไม่ต้องกลัวสกปรก แล้วก็มีวัดไข้ทุกที่เลยนะครับ ว้าวตรงนี้ก็เริ่มมีคนแล้วนะครับผม หน่อยนึง ถ้าพูดได้ตอนนี้คือน้อยจริงๆครับน้อยมันน้อยมากครับเยาวราชผมจะเดินผ่านแบบโอ้ แทบทุกวันครับเป็นปี2ปีเลยผมไม่ชินเลย นี่ร้านในเอ็กนะครับผม ปกติคนจะต่อคิวแบบยาวมาก นี่ไม่มีเลย มีอยู่2คน อ๋อแต่เขาห้ามนั่งด้วยต้องสั่งกลับบ้านอย่างเดียวเนาะ โรงแรม โฮเทลรอยัล นี่อะไรร้านทองเหรอ ไม่เคยเห็นเลย อ้าวห่วงเซ้งเฮงหยุดนะครับ เนี่ยเหมือนผมเห็นร้านนี้ต่อแถวออกมายาวเลย หรือเพราะว่าเขาห้าม เหมือนห่างเมตรหนึ่งมั้ง แต่พอมาข้างนอกเขาก็ชิดกันอยู่ดีนะครับ อ๋อนี่ไงข้างหน้าน่ะมีเปิดอยู่อีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านทอง นี่ก็ร้านค้าเปิด น้อยครับไม่มีเลย นี่นะครับร้านทอง คนก็จะต่ออย่างนี้เนาะแต่ก็ยืนชิดอยู่ดีอะไม่เมตรหนึ่งอะ ข้างในก็แออัดอยู่ดีนะครับ อันนี้อะไรอ่ะหัวเซ้งเฮง ซื้อทองกันเนาะ เฮ้ยตรงนี้รู้สึกว่าจะมี เดี๋ยวนะ จะมีอะไรปูดองเจดาไม่ใช่หรอ เลยมาหรือยัง นี่ครับรถแบบเบาบางมาก เฮ้ยน่าจะซอยเมื่อกี้นะครับปูดองเจดาอะไรเนี่ย เฮ้ยหยุดแล้ว คุณยาย จะเดินรอ ระหว่างนี้ก็ดูบรรยากาศรอบๆรอนะครับ อันนี้ก็จะไปติดไฟแดงเนาะกับคนข้ามถนน อันนี้เป็นอะไรอ่ะ น่าจะก๋วยจั๊บนะครับ โอ้ เฮ้ยมีทุเรียนด้วย เรียนโลเท่าไหร่อ่ะ หมอนทอง350นี่ครับ350ถูกหรือแพงวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ๋อนู่นเจดาอยู่ข้างนู่นนะครับปูดองเจดาอยู่ข้างหน้า จำผิดซอย เงียบจริงครับเงียบเงียบเลย มันเป็นแบบนี้มาเป็นเดือนได้แล้วครับ พวกนี้ปรับปรุงใหม่ ร้านอะไร อ๋อนี่ นี่นะครับ นี่ไงเจดา ร้านดังครับ นี่ร้านทองอีกร้านหนึ่ง โอ้โหเงียบเลยไม่มีคนเลย โอ้โห แล้วงี้ชาวบ้านชาวช่องเขาจะอยู่ไงเนี่ยครับ ถ้าคนไม่สั่งไม่มาเดินกินกัน แล้วแจก 5,000 นี่ก็ไม่ได้แจกทุกคนด้วยเนาะ โอ้ดูดิ คนจับจ่ายใช้สอยก็ ไม่มีกำลังมาซื้อกันนะครับ โดนหยุดงานปิดตลาด โอ้โหเงียบมาก อ๋อ ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หมดแล้วถ้าไปทางซ้ายนี่ก็ไปคลองถมนะครับผม คลองถมบ้านหม้อ ซึ่งเศรษฐกิจตอนนี้ถือว่า คนที่ค้าขายผมบอกเลยถ้า อยู่ยากมากครับ ตุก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 ก็ย่ำแย่ครับผม ตุกตุกนี่แต่ก่อนผมนั่งประมาณ50-60ตอนนี้เขาเหลือ20 บาทเขาลดให้ผมเลยอะแบบไม่มีคนนั่งจริงๆครับตุกตุก โอเคผมข้ามถนนดีกว่า ไม่ข้ามละ ผมถือโทรศัพท์อยู่ไม่อยากข้าม แม่ค้าแม่ขายเนี่ยโอ้โฮ บอกเลยถ้า อาจจะมีพวก foodpanda หรืออะไรช่วยนะครับผมตอนเนี้ยแต่ก็ต้องเป็นร้านที่แบบสมัครด้วยเนาะ โอ้ โอเคครับตอนนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ